สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Watch เพื่อนบ้านแก๊งป่วนป้องโลก เรื่องราวของแก๊งเพื่อนบ้านสุดเพี้ยน ที่บังเอิญได้มาปกป้องโลกจากเหล่าเอเลี่ยนต่างดาว เรื่องราวจะเป็นยังไง และพวกเขาจะสามารถปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ได้หรือไม่ เรามารับชมรับฟังการสปอยได้เลยครับ และก่อนที่จะรับชมรับฟังการสปอยหนังเนี่ย น้องเศกก็ขอสัก10ไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านเกลนวิว โดยหนังเนี่ยจะเล่าถึงชีวิตของอีแวนทรับบิกนะครับ อีแวนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเกลนวิวกับภรรยาสุดที่รักของเขาแอบบี้ และใช่ครับ พวกเขายังไม่มีลูกด้วยกันหรอก แต่จริงๆ แล้วพวกเขาทั้งสองคนอยากมีลูกด้วยกันมากๆเลยนะ และนิสัยส่วนตัวของอีแวนเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังนะครับ เขาเป็นคนที่ชอบริเริ่ม และใช่ครับ เขาได้ก่อตั้งชมรมหลายชมรมขึ้นมาในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นชมรมนักวิ่ง ชมรมภาษาละติน และนอกจากนั้นเนี่ยอีแวนเขายังเป็นผู้จัดการอาวุโสของห้างคอสโก้ ห้างที่เต็มไปด้วยคำว่าครอบครัวของเกลนวิวแห่งนี้อีกด้วย และมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับในช่วงค่ำหลังเลิกงาน เพื่อนของอีแวนที่ชื่อว่าแอนโตนิโอ กุสแมนรปภ.ของห้างคอสโก้ได้เข้ามาบอกอะไรบางอย่างกับอีแวนด้วยความดีใจว่า
ฉันเป็นพลเมืองอเมริกันแล้ว
ฮ่าฮ่าจริงดิ
และใช่ครับ อีแวนเองเขาก็ดีใจกับแอนโตนิโอมากๆเลยนะ และก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันเนี่ย อีแวนก็ได้บอกกับแอนโตนิโอไปว่านายเอาโค้กไปสักแพ็คหนึ่งนะ แล้วก็มาเก็บตังค์ที่ฉัน นายสมควรได้รับมัน และหลังจากนั้นเนี่ยแอนโตนิโอ กุสแมนเขาก็ได้ฉลองกับตนเองอยู่ในห้างคอสโก้คนเดียวนะครับ และในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับตนเองอยู่นั้นเนี่ย มันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ใช่ครับ ไอสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แอนโตนิโอเนี่ยถึงกับต้องวิ่งหนีเลยนะ และสุดท้ายแอนโตนิโอ กุสแมนเขาก็ไม่รอดนะครับ เช้าวันต่อมาอีแวนเขาก็ได้มาทำงานตามปกตินะ แต่เหมือนว่าเหตุการณ์ในวันนี้มันจะไม่ปกตินะสิครับ เพราะว่ามีทั้งตำรวจและผู้คนเนี่ยมามุงดูกันอยู่เต็มหน้าห้างคอสโก้เลย อีแวนเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปถามกับตำรวจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเหรอครับ ไอ้ตำรวจคนนี้ก็บอกกับอีแวนไปว่ารปภ.ที่ชื่อว่าแอนโตนิโอ กุสแมนน่ะเขาตายแล้วเมื่อคืนวานนี้ แล้วศพของเขาก็โดนถลกหนังไปด้วย ทางตำรวจเนี่ยเขาจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกสัตว์ป่า เมื่ออีแวนได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ถึงกับตกใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนวานนี้ก็ยังคุยกันดีๆอยู่เลย แต่ไอ้ตำรวจคนนี้มันก็กวนโอ้ยชิบหายเลยนะ หาว่าอีแวนเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าแอนโตนิโอ
งั้นคุณฆ่าเขาทำไม
ผมเปล่าฆ่าเขานะนี่ คุณพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ดูหน้ามันสิ ดูหน้ามัน
อำเล่นนะมาสิคุณน่าจะพอช่วยยืนยันศพได้
กะยังว่ามันกวน และพออีแวนได้มาพบศพของแอนโตนิโอเนี่ยเขาก็ถึงกับตะลึงไปเลยนะครับ และได้นึกในใจว่าสัตว์ป่าบ้าที่ไหนจะทำร้ายมนุษย์ได้ถึงขนาดนี้ และใช่ครับ อีแวนเองเขาก็เสียใจมากเลยนะ และหลังจากที่อีแวนกลับจากงานศพของแอนโตนิโอเนี่ยเขาก็ได้คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และพอถึงตอนเย็นเนี่ย อีแวนเขาก็ได้ไปที่สนามฮอกกี้ พอเกมการแข่งขันจบลงเนี่ย อีแวนเขาก็ได้มาบอกกับผู้คนที่มาชมฮอกกี้ว่าเขาอาจจะสร้างทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านขึ้นมา เป็นทีมงานของผู้ที่มีจิตอาสา เพื่อจะไขคดีของแอนโตนิโอ กุสแมน และคอยสอดส่องพร้อมกับควบคุมการกระทำที่น่าสงสัยของผู้ที่ประสงค์ร้ายในเกลนวิวแห่งนี้ และก็เหมือนว่าจะมีคนที่เห็นด้วยกับอีแวนนะ และแล้วอีแวนเขาก็ได้ทีมงานจิตอาสามา 3 คนนะครับ มีบ๊อบ แฟรงกิน และจามาคัส และขณะที่ประชุมทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านที่บ้านของอีแวนอยู่นั้นเนี่ยทีมงานทั้ง 3 คนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเบื่อขึ้นมานะครับ เพราะว่าอีแวนเนี่ยเขาจริงจังกับวิธีการมากซะจนน่าเบื่อนะบ๊อบเนี่ยเลยพูดขึ้นว่า เฮ้ยพวกเอางี้ไหมบ้านของฉันเนี่ยห่างจากที่นี่ไปอีก 5 บล็อก ฉันน่ะเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับพวกนายแล้ว ทีวีก็จอแบนเก้าอี้ก็นั่งโคตรสบาย แล้วก็ยังมีเบียร์เย็นๆจิบอีกด้วยนะ เมื่อแฟรงกินและจามาคัสได้ยินสิ่งที่บ๊อบพูดขึ้นมาเท่านั้นแหละนะครับ พวกเขาก็ได้รีบ move ไปที่บ้านของบ๊อบทันที และพอทีมงานได้มาเห็นสถานที่ส่วนตัวในบ้านของบ๊อบแล้วเนี่ย พวกเขาก็ถึงกับร้องว้าวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่มีไว้รองรับการสังสรรค์โดยเฉพาะนะ แฟรงกินและจามาคัสเนี่ยก็ตื่นเต้นกับสถานที่แห่งนี้มากๆ ส่วนบ๊อบเนี่ยก็จะชวนแต่ทีมงานดื่มอย่างเดียวนะครับ สายดื่มสายฮาก็เงี้ยแหละครับ แต่ทางอีแวนเนี่ยเขาก็เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาจะประชุมอย่างเดียวนะ และมันก็เหมือนว่าตอนนี้อีแวนเนี่ยเขาจะไม่เข้าพวกนะครับและอีแวนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันชักจะออกทะเลไปไกลแล้วอีแวนจึงขอตัวทีมงานกลับก่อน และได้บอกกับทีมงานไปว่าคืนนี้พวกนายจะทำอะไรก็ทำไปนะ ฉันขอตัวไปติดใบปลิวก่อนละกัน ทางทีมงานเนี่ยก็ไม่อยากให้อีแวนไปนะ และอีแวนเนี่ยเขาก็ได้ออกไปติดใบปลิวตามเสาไฟในหมู่บ้านนะครับ และพอติดมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยจู่ๆก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายอีแวน และเขาคนนั้นก็ได้บอกกับอีแวนไปว่า ผมชื่อพอลเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ และพอลเขาก็ยังชมอีแวนด้วยนะว่าผิวพรรณของอีแวนเนียนมากๆเลย แถมหุ่นของคุณก็ยังดูฟิตอีกด้วยนะ เมื่ออีแวนได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยมันก็ทำให้อีแวนรู้สึกสยิวขึ้นมาเลยนะ นี่มึงเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย และอีแวนเขาก็ได้ขอตัวเข้าบ้านนะครับ วันต่อมาอีแวนเขาก็ได้ไปรวมทีมกันที่บ้านของบ๊อบนะและบ๊อบเนี่ยเขาก็ได้แจกเสื้อทีมให้กับทุกคน ทั้งแฟรงกินและจามาคัสเนี่ยก็เหมือนจะชอบเสื้อทีมลายนี้มากๆเลยนะ โหลายเสือติดปีกโคตรเท่อะแต่ว่าอีแวนน่ะสิครับเขาก็มีปัญหากับโลโก้เสือติดปีกนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับโลโก้ดวงตาติดปีกของเขา แต่บ๊อบเนี่ยก็ได้อธิบายให้อีแวนและทีมฟังว่า
นี่แหละที่จะเป็นตัวแทนของทีม จะมีที่ไหนที่ทั้งเสือทั้งไฟทั้งปีกมันจะอยู่ในโลโก้เดียวกันเนี่ย เหมือนสัญลักษณ์จีนที่บอกว่าเอ็งหุบปากแล้วเต้นไปเลย
อีแวนเองเขาก็ไม่อยากมีปัญหากับทีมนะครับ เขาเลยยอมใส่เสื้อทีมลายเสือติดปีกอย่างไม่มีข้อกังขา และหลังจากที่ตกลงเรื่องเสื้อทีมกันได้แล้วเนี่ย พวกเขาทั้ง 4 คนก็ได้ประสานมือเพื่อรวมพลังกัน และพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้มาเริ่มปฏิบัติการหน่วยตรวจเพื่อนบ้านกันที่ห้างคอสโก้เป็นที่แรกนะครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยซุ่มโป่งอยู่ในรถเพื่อคอยสังเกตดูว่าฆาตกรมันจะกลับมาที่เกิดเหตุอีกหรือไม่ ซุ่มอยู่อย่างนั้นจนทีมงานบ่นให้อีแวนไปว่านี่มันจะน่าเบื่อไปไหมเนี่ย พวกเราคงไม่มาซุ่มอยู่แบบนี้ทั้งคืนหรอกใช่ไหมและในขณะนั้นเองบ๊อบตัวฮาของทีมเขาก็ได้เปิดเบียร์เพื่อที่จะดื่มแก้เซ็ง และเมื่ออีแวนเห็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็บ่นให้บ๊อบใหญ่เลยนะ เฮ้ยดื่มเบียร์ในรถไม่ได้นะ มันผิดกฎหมาย แต่ทีมงานทั้ง 3 คนเนี่ยก็ไม่ฟังอีแวนเลยนะ โถนิดนึงนะอีแวนขอนิดนึงนะพวกแก้เซ็งนิดนึง และก็เหมือนว่าตอนนี้อีแวนจะไม่เข้าพวกอีกแล้วนะครับ และในขณะที่ทีมงานทั้ง 3 คนกำลังฉลองดื่มเบียร์ในรถอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆตำรวจก็มานะครับใช่ครับไอ้ตำรวจกวนโอ้ยคนเดิมนั่นแหละครับและทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านกับตำรวจเนี่ยก็ได้ทักทายกันนะทางทีมงานเนี่ยก็ได้บอกกับตำรวจไปว่าพวกเราอ่ะคือหน่วยตรวจเพื่อนบ้านตอนนี้พวกเรากำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่
อุ้ยเก็บบ้องกัญชากันให้ดีๆนะหน่วยตรวจพื้นบ้านมาแล้ว
ไอ้ตำรวจเนี่ยมันก็กวนโอ้ยอีกแล้วนะใช่ครับพอมันเข้าฉากทีไรเนี่ยมันจะกวนโอ้ยทุกทีเลย <laughs> และก่อนที่พวกตำรวจจะจากไปเนี่ยตำรวจเขาก็ได้ให้ใบสั่งกับทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านไว้2ใบนะครับใบหนึ่งฐานเปิดเหล้าไว้ในรถอีกใบหนึ่งฐานแปะใบปลิว200ใบโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและพวกตำรวจก็จากไปพร้อมกับหน้าตากวนๆทำให้อีแวนและทีมงานเนี่ยทำหน้าเซ็งและสงสัยว่านี่มึงรู้ได้ไงว่ากูเปิดเบียร์แต่ก็เซ็งได้ไม่นานนะครับเพราะจู่ๆก็มีโทรศัพท์เนี่ยดังขึ้นมา
อีแวนทรอดวีครับ
ใช่ครับ คนในหมู่บ้านเนี่ยได้โทรมาขอความช่วยเหลือ ว่ามีเสียงดังรบกวนอยู่ที่สนามฟุตบอล อยากให้ไปจัดการให้หน่อย และสายเนี้ยก็เป็นภารกิจแรกในคืนแรกของทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านนะครับ และพวกเขาก็ได้รีบไปที่นั่นทันที และพอพวกเขามาถึงสถานที่เกิดเหตุเนี่ย พวกเขาก็ได้ถูกโจมตีโดยแก๊งปลาไข่ตัวแสบ และพอไอ้พวกแก๊งเด็กแสบมันปาไข่จนหนำใจแล้วเนี่ย พวกมันเนี่ยก็ได้รีบชิ่งเลยนะครับ ทางทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้ไล่จับพวกแก๊งเด็กแสบกันใหญ่เลยนะ และในที่สุดอีแวนเนี่ยเขาก็ได้จับไอ้เด็กแสบคนหนึ่งเอาไว้ได้ และก็เหมือนว่าครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยทำงานด้วยกันอย่างเข้าทีม พวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ย happy กับผลงานมากๆ ที่จับไอ้เด็กแสบคนนี้ได้ และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้นำไอ้เด็กปลาไข่คนเนี้ยมาส่งให้กับตำรวจนะครับ ตอนนำไอ้เด็กปลาไข่มาส่งตำรวจเนี่ยแม่งแต่ละคนโคตรมาดเลยนะครับที่มึงจะพากันเก๊กไปไหนเนี่ย และพอทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านกลับไปแล้วเนี่ยพวกตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่จับหรือไม่ทำอะไรไอ้เด็กปลาไข่คนนี้เลยนะ และก็ได้บอกกับไอ้เด็กปลาไข่คนนั้นไปว่าไอ้สี่คนนั้นเนี่ยมันเพี้ยนตำรวจจึงได้ไล่ไอ้เด็กคนนี้กลับบ้านนะครับ และขณะที่ไอ้เด็กคนนี้กำลังใช้สเก็ตบอร์ดวิ่งกลับบ้านอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆมันก็มีสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา และใช่ครับ มันไม่รอด ตัดฉากมาที่ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านครับ ตอนนี้พวกเขาก็ได้ขับรถออกตรวจความเรียบร้อยรอบๆหมู่บ้านอย่างเฮฮาเลยนะ เฮฮาซะจนอีแวนเนี่ยขับรถจนลืมมองดูถนนนะครับ และมันก็ทำให้เขาขับชนเข้ากับอะไรบางอย่าง
สวยแล้ว
และพอทั้ง 4 คนลงมาจากรถเพื่อจะมาหาดูว่าชนเข้ากับอะไรเนี่ย ปรากฏว่าก็ไม่พบอะไรเลยนะครับ แต่บริเวณหน้ารถเนี่ยมีรอยแตก และก็มีเมือกเขียวๆ พร้อมกับอะไรไม่รู้นะ คล้ายๆกับหนวดปลาหมึก อีแวนนะเขาก็ได้บอกกับทีมงานไปว่า เฮ้ยดูนี่สิไอ้เมือกเขียวๆตรงเนี้ยมันเหมือนเมือกที่ฉันพบที่ศพของแอนโตนิโอเลย บ๊อบเนี่ยก็ได้สันนิษฐานต่อว่า บางทีพวกเราอาจจะขับรถชนกล่องปลาหมึกสด ที่บังเอิญตกลงจากหลังรถบรรทุกที่กำลังจะไปส่งให้ร้านซูชิก็ได้นะปลาหมึกสดร้านซูชิ นี่มึงคิดได้ไงเนี่ย ทางแฟรงกินเนี่ยเขาก็ได้เดินมาเจอกับลูกบอลเหล็กแปลกๆลูกหนึ่งนะ และเขาก็ได้เรียกทีมงานมาดูลูกบอลเหล็กลูกนี้นะครับ และก็ได้แหย่นิ้วเข้าไปในรูลูกบอลเหล็ก
โอ้ยบ้าแล้ววะเนี่ย
ใช่ครับ มันมีแสงสว่างเปล่งออกมาจากลูกบอลเหล็กลูกนี้ทำเอาพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยสงสัยและสนใจกับเจ้าลูกบอลเหล็กลูกนี้มากๆเลย และอยู่ดีๆเนี่ยก็มีตาแก่ขี้บ่นคนหนึ่งนะครับเดินออกมาจากบ้านเพื่อมาไล่หน่วยตรวจเพื่อนบ้าน แล้วก็ได้มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะ และก่อนที่ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านจะจากตาแก่ขี้บ่นไปเนี่ยพวกเขาก็ได้นำลูกบอลเหล็กลูกนี้ติดรถมาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้มาที่ฟาร์มร้างแห่งหนึ่งเพื่อจะมาสำรวจว่าไอ้ลูกบอลเหล็กลูกนี้มันคืออะไรกันแน่อีแวนเนี่ยเขาก็ได้บอกให้เพื่อนๆเนี่ยเอานิ้วมือของทุกคนเนี่ยมาแหย่ในรูของลูกบอลเหล็กลูกนี้ คือลักษณะของลูกบอลเหล็กเนี่ยมันจะเป็นทรงกลมๆและมันก็จะมีรูเล็กๆหลายสิบรูนะครับและยิ่งแหย่นิ้วเข้าไปในรูมากเท่าไหร่เนี่ยลูกบอลเหล็กมันก็จะยิ่งเปล่งแสงมากขึ้นเท่านั้นแต่เหมือนว่าจามาคัสเนี่ยเขาจะไม่อยากเล่นด้วยนะครับแต่ทีมงานนะก็ตื้อจนได้และพอจามาคัสแหย่นิ้วเข้ามาในรูเท่านั้นแหละนะครับลูกบอลเหล็กมันก็ได้ยิงลำแสงสีฟ้าไปครอบคลุมที่ตัวของวัวและพอแสงสีฟ้าครอบคลุมทั่วทั้งตัวของวัวแล้วเนี่ยเจ้าวัวตัวนั้นน่ะมันก็ได้ระเบิดขึ้นทันทีเลยนะครับ
เยี่ยม บ้า โว้ เฮ้ยโอ้ยตายแล้วพูดเป็นเล่นไปอะ
ใช่ครับทำเอาพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยถึงกับตกใจและก็ตกตะลึงมากๆเลยนะครับแถมพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยยังนึกสนุกอะไรก็ไม่รู้นะเอาลูกบอลเหล็กเนี่ยไปยิงรถไถยิงกระท่อมและก็ยิงก้อนหินเล่นซะงั้นและพวกเขาก็ได้นำลูกบอลเหล็กลูกนี้กลับไปที่บ้านของบ๊อบด้วยนะพร้อมกับฉลองถึงวีรกรรมในคืนนี้และได้ถกกันไปถกกันมาเรื่องลูกบอลเหล็กนะบ้างก็ว่าเป็นของรัฐบาลบ้างก็ว่าเป็นของเอเลี่ยนนะครับเช้าวันต่อมาบ๊อบเขาก็ได้แอบไปส่องเฟซของลูกสาวแสนสวยของเขาเชลซีและบ๊อบก็ได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับและพอเปิดเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าคลิปคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นคลิปที่เชลซีเนี่ยจูบกับหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้ที่ชื่อว่าเจสันเมื่อบ๊อบเห็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ยั่วเลยนะครับด้วยความเป็นพ่อที่ห่วงลูกสาวเนี่ยเขาก็ได้ไปดุลูกสาวใหญ่เลยนะและบ๊อบกับเชลซีก็ได้มีปากเสียงกันซึ่งการมีปากเสียงกับลูกสาวในครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนเป็นพ่ออย่างบ๊อบเนี่ยถึงกับเศร้าเลยนะตัดฉากมาที่อีแวนครับตอนนี้อีแวนกำลังเชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการตายของแอนโตนิโอรวมถึงซูชิปลาหมึกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงเอาจริงเหรอเนี่ยแล้วบ๊อบมาเขาก็ได้ส่งข้อความมาหาอีแวนนะบอกมีเรื่องด่วนอยากจะคุยด้วยเจอกันที่ม้านั่งตรงสวนดอกไม้และพออีแวนมาถึงเนี่ยบ๊อบเขาก็ได้ชวนอีแวนนั่งดื่มเบียร์พร้อมกับระบายความทุกข์ที่เขาเพิ่งทะเลาะกับลูกสาวมาให้อีแวนฟังและพอบ๊อบระบายความทุกข์ของตัวเองให้อีแวนฟังแล้วเนี่ยเขาก็ได้ถามอีแวนนะครับว่าแล้วนายทำไมยังไม่มีลูกสักทีอีแวนเนี่ยเขาก็ไม่อยากตอบนะแต่บ๊อบก็คะยั้นคะยออยู่นั่นแหละจนอีแวนเนี่ยยอมบอกกับบ๊อบไปว่าเขาเป็นหมันเมื่อบ๊อบได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเขาก็อึ้งไปเลยนะแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าอีแวนเนี่ยเขายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับภรรยาของเขานะครับแล้วบ๊อบเนี่ยก็ได้ปลอบใจอีแวนไปว่าเฮ้ยรู้อะไรไหมพวกเธอแต่งกับนายไม่ใช่เชื้อตายของนายนะเมื่ออีแวนได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ขอบใจบ๊อบไป และจู่ๆตาแก่ขี้บ่นคนนั้นเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาหาอีแวนและบอกกับอีแวนว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้โดดเย้งๆอยู่บนหลังคาของฉันเนี่ยนี่มันใช่พวกของพวกแกหรือเปล่าอีแวนเนี่ยก็ได้บอกกับตาแก่คนนั้นไปว่าโอเคครับเดี๋ยวพวกผมจะรีบไปจัดการให้ทันทีเลยรอก่อนนะครับแล้วทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านก็ได้รวมตัวกันแล้วได้ไปที่บ้านของตาแก่คนนั้นทันทีและพอมาถึงที่บ้านตาแก่คนนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครเลยนะครับพวกเขาจึงแยกกันเป็น2ทีมทีมละ2คนเพื่อจะตรวจดูรอบๆบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นและในขณะที่อีแวนและจามาคัสกำลังเดินสำรวจบ้านอยู่นั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับเอเลี่ยนต่างดาวที่กำลังคว้านท้องตาแก่อยู่หลังพุ่มไม้และเอเลี่ยนตัวนั้นน่ะมันก็ได้โยนซากศพตาแก่คนนั้นน่ะมาหาอีแวนและจามาคัสเมื่อพวกเขาเห็นเช่นนั้นเนี่ยพวกเขาก็ถึงกับช็อกเลยนะและเอเลี่ยนต่างดาวเนี่ยมันก็ได้เข้ามาตบอีแวนจนกระเด็นและเอเลี่ยนน่ะมันก็กำลังจะไปทำร้ายจามาคัสต่อทางจามาคัสเนี่ยก็ช็อกมากยืนตัวแข็งจนทำอะไรไม่ถูกแล้วอีแวนเมื่อได้สติเนี่ยเขาจึงรีบเข้าไปช่วยจามาคัสโดยใช้รูปปั้นอิฐเนี่ยตีเข้าไปที่หัวของเอเลี่ยนจนสลบลงไปอีแวนน่ะคิดว่าตัวเองน่ะฆ่ามันได้แล้วอีแวนจึงโทรบอกบ๊อบและแฟรงกินว่าให้ไปเจอกันที่บ้านของบ๊อบได้เลยส่วนอีแวนและจามาคัสเนี่ยพวกเขาก็ได้ช่วยกันนำร่างเอเลี่ยนตัวเนี้ยไปที่บ้านของบ๊อบทันทีนะและพอทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าแล้วเนี่ยจามาคัสและอีแวนเขาก็ได้โชว์เอเลี่ยนให้กับบ๊อบและแฟรงกินดูและพอบ๊อบและแฟรงกินเห็นมันเท่านั้นแหละนะครับพวกเขาทั้งสองคนก็ถึงกับตกใจเลยนะอีแวนจึงพูดขึ้นมาว่าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันฆ่าตาแก่คนนั้นและมันก็กำลังจะฆ่าจามาคัสแต่ว่าฉันเนี่ยใช้อิฐตุ๊กตาเนี่ยฟาดคอมันจนหักและตอนเนี้ยมันก็ตายแล้วและพออีแวนพูดจบเนี่ยทีมงานนะก็ได้พากันเฮเลยนะครับที่อีแวนเนี่ยฆ่าเอเลี่ยนตัวนี้ได้แถมพวกเขายังพากันถ่ายรูปเฮฮาปาร์ตี้กับเอเลี่ยนอีกและขณะที่กำลังถ่ายรูปเฮฮาอยู่นั้นเนี่ยเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันก็รู้สึกตัวขึ้นมานะครับและมันก็ได้จัดการกับทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านและเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันก็ได้สัมผัสถึงขุมพลังของพวกมันนะครับแต่ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเนี่ยก็ไม่ยอมนะพวกเขาได้เข้ามาช่วยกันตรึงตัวเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ไว้และเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันก็ได้บอกกับทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านไปว่าพวกของฉันน่ะอยู่ในหมู่ของพวกแกแล้วและเจ้าเอเลี่ยนน่ะมันก็ได้สลัดทุกคนจนกระเด็นพร้อมกับชิงเอาลูกบอลเหล็กหลบหนีไปใช่ครับขุมพลังงานของพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันก็คือลูกบอลเหล็กลูกนี้นั่นเองวันต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ได้มาประชุมกันที่ห้างคอสโก้เพราะว่าอีแวนเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่นี่นะและแต่ละคนเนี่ยก็ยังช็อกกับเรื่องเมื่อคืนวานยังไม่หายเลยนะครับพวกเขาได้พากันสังเกตดูผู้คนในห้างคอสโก้ว่าใครบ้างที่มีท่าทางที่จะเป็นเอเลี่ยนและจู่ๆเพื่อนบ้านของอีแวนพอลเขาก็ได้เข้ามาทักทายอีแวนด้วยความเสน่หากูว่าน่าขนลุกมากกว่าพอเขาได้ชวนอีแวนไปงานสังสรรค์ที่บ้านของเขาในคืนนี้ด้วยนะและขณะที่กำลังพร่ำอยู่นั้นเนี่ยอีแวนเขาก็ได้สังเกตเห็นกริยาท่าทางของพอที่ดูจะไม่ค่อยปกติและอีแวนเขาก็ได้มองไปเห็นถ่านแมงกานีสหรือถ่านไฟฉายนั่นนะครับที่อยู่ในรถเข็นสินค้าของพอนี่เขาจะเอาถ่านพวกนี้ไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ยอีแวนคิดในใจ อีแวนเนี่ยเขาก็ได้บอกกับพอไปว่าเดี๋ยวผมจะลองคิดดูนะว่าจะไปหรือเปล่าพอจึงตอบกลับไปว่าอย่าคิดให้นานนักล่ะเพราะถ้ารู้ตัวอีกทีชีวิตก็สิ้นแล้วแล้วเขาก็จากไปแล้วอีแวนเขาก็ได้หันมาพูดกับทีมงานนะว่าให้ตายสิเขาเป็นพวกเอเลี่ยนคืนก่อนเขาชมว่าฉันน่ะผิวดีผิวไงพวกเอเลี่ยนมันถลกหนังคนและบ๊อบก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่าดูจากถ่านที่หมอนั่นซื้อไปเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆและพวกเขาทั้ง4คนก็ได้ตกลงกันว่าคืนนี้จะไปตามสืบเรื่องเอเลี่ยนที่บ้านของพอลและในขณะที่ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านกำลังซุ่มแอบดูบ้านของพอลอยู่นั้นเนี่ยลูกสาวของบ๊อบก็ได้โทรเข้ามาบอกบ๊อบว่าเธอจะไปปาร์ตี้ที่บ้านแมนดี้แล้วก็ได้วางสายไปเมื่อบ๊อบได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ได้ขอตัวจากทีมทันทีเลยนะเพื่อจะไปพาลูกสาวกลับบ้านเพราะบ๊อบเขารู้มาว่านางแมนดี้เนี่ยนางแรดมากบ๊อบจึงคิดว่ามันต้องเป็นปาร์ตี้อึบกระหน่ำ summer sale อย่างแน่นอนแต่อีแวนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้บ๊อบไปนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ทางบ๊อบเองก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับจะไปช่วยลูกสาวให้ได้และทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกันบ๊อบจึงขอแยกออกจากทีมมาและได้ชวนแฟรงกินไปด้วยและตอนนี้ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านก็เหลือแค่อีแวนกับจามาคัสนะแต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ยอมเลิกลานะครับได้ซุ่มดูเหตุการณ์ต่อไปและในขณะที่กำลังซุ่มดูอยู่นั้นเนี่ยมันก็ได้มีแสงสีแดงสว่างวาบขึ้นมาในบ้านพวกเขาจึงคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆที่อยู่ในบ้านหลังนี้และอีแวนกับจามาคัสน่ะก็ได้ตกใจสุดขีดเพราะว่าพอได้มาจ๊ะเอกับพวกเขาเข้าให้พอได้ทักทายทั้งสองคนและได้ชวนเข้าไปงานปาร์ตี้ในบ้านพวกเขาสองคนเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะเลยต้องจำใจตามพอเข้าไปในบ้านถ้าไปเจอรังเอเลี่ยนในบ้านนี่มึงเอ้ยและพอทั้งสองคนได้เข้าไปในบ้านของพอลเนี่ยปรากฏว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาพบเนี่ยมันไม่ใช่รังของเอเลี่ยนนะครับแต่มันคือมหกรรมเซ็กหมู่ต่างหากและพวกเขาก็ได้ไขปริศนาถ่านไฟฉายได้แล้วนะแหม่หลายแท่งซะเหลือเกินเมื่อรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่รังเอเลี่ยนเนี่ยอีแวนเขาก็ได้ขอตัวกลับบ้านเลยนะแต่จามาคัสเนี่ยก็ได้ขออีแวนอยู่ต่อเพราะว่าเขาอยากจะมีเอี่ยวในปาร์ตี้มหกรรมเซ็กหมู่ในคืนนี้ตัดฉากมาที่บ๊อบและแฟรงกินครับตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงงานปาร์ตี้แล้วนะและพวกเขาก็ได้บุกขึ้นไปที่ห้องขณะที่ลูกสาวกับแฟนหนุ่มเจสันนะกำลังจะได้เสียกันหลังจากนั้นเนี่ยวงก็แตกเลยนะครับ
อะไรวะ นี่คุณออกไปเลยนะเซ็งเป็ดวะ เฮ้ยไว้เจอกันนะเชล
เจสันเนี่ยเขาก็ได้รีบลงมาที่งานปาร์ตี้ต่อส่วนทางบ๊อบเองเขาก็ไม่ยอมนะครับได้เดินตามเจสันลงมาหวังจะสั่งสอนแต่แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อครับบ๊อบเนี่ยกลับถูกเจสันเล่นงานซะน่วมเลยและเมื่อเชลซีเห็นเช่นนั้นเนี่ยเธอก็ได้รีบวิ่งเข้ามาดูอาการของบ๊อบทันทีและได้ขอโทษบ๊อบกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในคืนนี้หลังจากนั้นเนี่ยบ๊อบเขาก็ได้พาลูกสาวกลับบ้านได้สำเร็จนะครับทางอีแวนเนี่ยเขาก็ได้มารอบ๊อบอยู่ที่บ้านและพอบ๊อบกลับมาถึงบ้านเนี่ยอีแวนเขาก็ได้ขอคุยกับบ๊อบเรื่องที่มันเกิดขึ้นในคืนนี้บ๊อบคิดว่าอีแวนจะมาขอโทษเรื่องที่อีแวนไม่ยอมให้บ๊อบไปช่วยลูกสาวแต่ไม่เลยครับอีแวนไม่ได้มาขอโทษบ๊อบแถมยังต่อว่าบ๊อบเรื่องที่เขาทิ้งทีมเพื่อไปช่วยลูกสาวกลับบ้านและทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันอีกครั้งอีแวนได้ไล่บ๊อบออกจากทีม ส่วนบ๊อบก็ได้พูดแทงใจดำอีแวนไปว่านายมันก็แค่ไอ้พวกเผด็จการที่คอยจู้จี้คนนั้นคนนี้ แต่กลับจัดการเรื่องปัญหาในบ้านของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำและเมื่ออีแวนได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ stun ไปเลยนะครับและเขาก็ได้วิ่งกลับบ้านทันทีใช่ครับ ตอนนี้ทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านนะก็วงแตกซะแล้วนะ และพออีแวนกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเชื้อผมไม่แข็งแรงทำเอาแอบบี้และเพื่อนของเธอเนี่ยอึ้งไปเลยนะ และเพื่อนของแอบบี้เธอก็ได้ขอตัวกลับทันทีเลยนะ อีแวนเขาก็ได้มาสารภาพกับแอบบี้ว่าเขามีลูกกับเธอไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นหมัน แต่ที่อีแวนไม่ยอมบอกแอบบี้เรื่องที่เขาเป็นหมันเนี่ยก็เพราะว่าอีแวนเนี่ยไม่อยากให้แอบบี้ผิดหวังนะครับ เพราะว่าอีแวนรู้ว่าแอบบี้เธออยากมีลูกมากๆ เมื่อแอบบี้ได้ฟังในสิ่งที่อีแวนพูดเนี่ย เธอก็เข้าใจอีแวนนะ และทั้งคู่ก็ได้โอบกอดกันอย่างอบอุ่น และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจามาคัสก็ได้มาหาอีแวนนะครับ พร้อมกับบอกอีแวนว่าเราต้องรวมทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านด่วนเลย และทั้งอีแวนแอบบี้และจามาคัสเนี่ยพวกเขาก็ได้มาที่บ้านของบ๊อบนะ และทางบ๊อบเองตอนเนี้ยเขาก็ยังงอนอีแวนไม่หายเลยนะ และทันใดนั้นจามาคัสเขาก็ได้ใช้มีดกรีดเข้าไปที่มือของตัวเอง และหนังก็ได้เฉลยให้เห็นว่าจามาคัสเนี่ยเขาเป็นพวกเอเลี่ยนนะครับทำเอาทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเนี่ยตกใจกลัวกันใหญ่เลยนะ ทางจามาคัสเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเขาไปว่ายานของฉันน่ะตกที่นี่เมื่อ 6 เดือนก่อน และพวกฉันน่ะก็ซ่อนตัวมาตลอดเลย ฉันน่ะอาศัยอยู่ในร่างของมนุษย์ เรียนรู้และศึกษาจุดอ่อนของพวกนาย และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเครื่องส่งของพวกฉันน่ะจะทำงานได้อีกครั้ง และพอเครื่องส่งมันส่งสัญญาณไปที่ยานแม่ได้เนี่ยยานแม่ของพวกฉันเนี่ยก็จะบุกมายึดโลก โดยเริ่มจากเกลนวิวที่นี่ก่อนเลย พวกฉันน่ะคือเอเลี่ยนตัวร้าย เมื่อไปถึงดาวไหนพวกฉันก็ฆ่าเรียบแล้วก็ไปต่อ และจามาคัสเนี่ยเขาก็ได้บอกที่ตั้งของเครื่องส่งสัญญาณนะว่าเครื่องส่งเครื่องนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นล่างของห้างครอสโกเพราะที่นั่นเนี่ยเป็นจุดส่งสัญญาณที่ดีมากๆ แล้วก็มีทุกอย่างให้เลือกสรร และถ้าพวกนายไม่อยากสูญพันธุ์เนี่ย พวกนายต้องไปทำลายเครื่องส่งนั้นซะ แล้วบ๊อบก็ได้พูดถามจามาคัสขึ้นว่า แล้วนายมาบอกพวกเราทำไม จะช่วยพวกเราทำไมเนี่ย และสาเหตุที่จามาคัสยอมหักหลังเผ่าพันธุ์ของตน เพื่อมาช่วยเหลือทีมและชาวโลกเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาติดใจปาร์ตี้ของพอนะครับ และจามาคัสเนี่ยเขาก็ได้เอ่ยขอโทษทุกคนในทีมที่โกหกมาโดยตลอด ทางอีแวนก็ได้ไล่จามาคัสไป และพอจามาคัสจากไปแล้วเนี่ย ทุกคนที่เหลือก็ได้ตกลงกันว่า พวกเขาจะไปถล่มพวกเอเลี่ยนที่ห้างคอสโก้กัน แฟรงกินเนี่ยเลยพาทีมงานไปเอาอาวุธที่บ้านของเขานะครับ และพอพวกเขาได้อาวุธกันแล้วเนี่ย พวกเขาก็ได้รีบตรงไปที่ห้างคอสโก้ทันที และขณะที่กำลังเดินทางอยู่นั้นเนี่ย อีแวนเขาก็ได้โทรไปบอกตำรวจนะว่ามีเอเลี่ยนบุกมาที่ห้างคอสโก้และพวกมันจะยึดโลกใบนี้ แต่ไอ้ตำรวจเวรคนนั้นน่ะมันก็ไม่เชื่ออีแวนนะครับ แฟรงกินเนี่ยจึงแย่งโทรศัพท์จากอีแวนมา และได้บอกกับตำรวจไปว่าอีแวนน่ะมาเป็นฆาตกร คุณน่ะต้องมาช่วยเราที่ห้างคอสโก้เดี๋ยวนี้ แล้วก็ได้วางสายไป และพอพวกเขามาถึงที่ห้างคอสโก้เนี่ยอีแวนเขาก็ได้พาทุกคนเข้าห้างด้วยทางลับนะครับและพอเข้ามาในห้างได้เนี่ยอีแวนเขาก็ได้แจกอุปกรณ์สื่อสารให้กับทุกคนนะนี่มันเป็นวอลของเล่นใช่ไหมเนี่ยและพอทุกคนได้อุปกรณ์สื่อสารกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกเขาก็กำลังจะลงไปชั้นล่างของห้างนะแต่ก็ดันมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งนะครับกำลังเฝ้าประตูอยู่พวกเขาจึงวอนัดจังหวะกันเพื่อที่จะจัดการเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้และพอพวกเขากำลังจะจัดการมันเนี่ยไอ้ตำรวจจอมกวนโอ้ยและลูกน้องเนี่ยมันก็ได้โผล่เข้ามาขัดจังหวะนะครับมันจึงทำให้เจ้าเอเลี่ยนเนี่ยรู้ตัวและมันก็หนีไปได้ไอ้ตำรวจจอมกวนโอ้ยมันก็ได้พล่ามใหญ่เลยนะหาว่าอีแวนเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้วเจ้าเอเลี่ยนมันก็ได้แอบเข้ามาข้างหลังของพวกตำรวจและมันก็ได้กระซวกไส้ลูกน้องของตำรวจจนตายคาที่เมื่อทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเห็นเช่นนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้รุมยิงเจ้าเอเลี่ยนจนตายและพอไอ้ตำรวจจอมกวนโอ้ยมันหายครวญครางจากลูกน้องที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินมาดูศพเอเลี่ยนนะแต่ปรากฏว่าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันยังไม่ตายครับและมันก็ได้จับขาตำรวจพร้อมกับเหวี่ยงจนกระเด็นไปโดนจุดตั้งเครื่องดื่มทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเนี่ยจึงได้กลับมาจัดการเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้อีกครั้ง
ตายซะ ตายซะ แกฆ่าเพื่อนฉัน
และหลังจากนั้นเนี่ยอีแวนก็ได้บอกกับแอบบี้ให้พาตำรวจเนี่ยออกไปรอที่นอกห้างและพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็ได้ลงไปที่ชั้นล่างทันทีและพอพวกเขาลงมาที่ชั้นล่างเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับเจสันนะครับและใช่ครับเจสันเนี่ยเขาเป็นเอเลี่ยนนะบ๊อบจึงบอกกับทีมว่าพวกนายไปหาเครื่องส่งและทำลายมันซะส่วนฉันจะจัดการไอเวนนี่เองคือส่วนตัวแล้วเนี่ยบ๊อบเขาก็ได้หมั่นไส้เจสันอยู่แล้วอะนะบ๊อบเขาก็ได้เข้าจัดการเอเลี่ยนเจสันทันทีส่วนทางอีแวนและแฟรงกินเนี่ยพวกเขาก็ได้มาเจอกับเครื่องส่งจนได้นะซึ่งตอนนี้ไอ้เครื่องส่งเนี่ยมันกำลังใช้พลังงานใกล้จะเต็มแล้วและในขณะที่พวกเขากำลังเข้าไปหยุดการทำงานของเครื่องส่งเนี่ยทันใดนั้นเองเหล่าเอเลี่ยนหลายสิบตัวก็ได้มารุมล้อมอีแวนและแฟรงกินเพื่อหวังจะฆ่าทั้งคู่และพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันยิงพวกเอเลี่ยนเพื่อป้องกันตัวยิงจนกระสุนเนี่ยหมดเลยนะแต่พวกเอเลี่ยนเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยและขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะโดนขย่ำเนี่ยจู่ๆเป้าของพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันก็ได้ระเบิดนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
และใช่ครับจามาคัสเนี่ยเขาได้เข้ามาช่วยอีแวนและแฟรงกินเอาไว้ได้และหนังก็ได้เฉลยให้เห็นว่าจุดตายของพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันก็อยู่ตรงเป้านี่แหละครับเพราะตรงเป้าของพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันคือสมองของพวกมันและเมื่ออีแวนรู้ว่าจุดตายของพวกเอเลี่ยนอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีแวนเนี่ยเขาก็ได้วอไปบอกบ๊อบที่กำลังโดนเจสันเล่นงานอยู่ว่าจุดตายของพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันอยู่ตรงเป้านะและพอบ๊อบรู้เช่นนั้นเนี่ยเขาก็ได้กระชากพวงเจสันจนขาดและการต่อสู้ระหว่างบ๊อบกับเอเลี่ยนเจสันเนี่ยบ๊อบก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับและหลังจากนั้นน่ะบ๊อบเขาก็ได้รีบวิ่งเข้ามารวมกลุ่มทันทีและเมื่อบ๊อบได้พบกับจามาคัสเนี่ยเขาก็ได้ใช้ปืนเนี่ยจี้ไปที่จามาคัสด้วยความตกใจ และแฟรงกินเนี่ยเขาก็ได้บอกกับบ๊อบไปว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาน่ะเป็นพวกเราเขามาช่วยเราไว้และในขณะที่เครื่องส่งชาร์จพลังงานจนจะเต็มแล้วเนี่ยอีแวนเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นไปถอดลูกบอลเหล็กที่เป็นขุมพลังของเครื่องส่งออกและพอเครื่องส่งไม่ทำงานเนี่ยพวกเอเลี่ยนมันก็ได้แห่กันมาที่เครื่องส่งทันทีเมื่อทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านเห็นเช่นนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ชิงเอาลูกบอลเหล็กมาและได้วิ่งหนีพวกเอเลี่ยนอย่างสุดชีวิตและแน่นอนครับว่าฝูงเอเลี่ยนเนี่ยก็ได้ไล่ตามพวกเขามาติดๆและพอพวกเขาออกมาจากห้างได้แล้วเนี่ยพวกเขาทั้ง4คนก็ได้ใช้พลังจากลูกบอลเหล็กยิงห้างคอสโก้ทิ้งเพื่อหวังจะทำลายพวกเอเลี่ยนให้สิ้นซากแบบเดียวกับที่พวกเขาเคยยิงวัวกับรถไถนั่นแหละครับและทุกอย่างก็สำเร็จห้างคอสโก้ระเบิดเป็นจุนและพวกเอเลี่ยนก็ตายจนสิ้นซากและใช่ครับพวกเขาสามารถปกป้องโลกเอาไว้ได้และอีแวนกับบ๊อบเนี่ยเขาก็ได้ปรับความเข้าใจกันและได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งและหลังจากที่ปกป้องโลกเอาไว้ได้เนี่ยพวกเขาแต่ละคนก็ได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติบ๊อบที่เมื่อก่อนเคยห่วงลูกสาวเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็ดีขึ้นมากเลยนะยอมปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยมีอิสระมากขึ้นแฟรงกินเขาก็ได้เป็นตำรวจสมใจอยากและได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคู่หูกับตำรวจจอมกวนโอยแทนคู่หูคนเดิมที่ตายไปจามาคัสเขาได้เริ่มเป็นเพลย์บอยและได้ไปร่วมกิจกรรมเซ็กหมู่เกือบทุกวันและอีแวนเขาก็ได้ใช้ชีวิตกับภรรยาพร้อมกับลูกสาวที่พวกเขารับมาเลี้ยงอย่างมีความสุขและไม่ว่าการใช้ชีวิตของพวกเขาแต่ละคนจะเป็นยังไงทีมหน่วยตรวจเพื่อนบ้านก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ